มาแล้วครับ ระบบงานบริการราชการยุคใหม่ ที่พ่อแม่พี่น้องไม่ต้องเสียเวลา เสียสตุ้งสตางค์ไม่ต้องพกเอกสารจำนวนมากติดต่องานราชการกับหน่วยงานรัฐอีกต่อไป เพราะวันนี้รัฐบาลเปิดระบบ Citizen Portal ทางลัดถึงรัฐ ตัวช่วยดีๆ ด้วยเทคโนโลยีทันสมัย ผ่านทางแอปพลิเคชันทางรัฐ ที่ประชาชนทุกกลุ่ม สามารถเข้าถึงงานบริการภาครัฐได้อย่างง่ายดาย ไม่จำเป็นต้องโหลดแอปมากมายให้หนักเครื่อง ไม่ต้องหาทางเข้าเพื่อติดต่อขอรับบริการจากหน่วยงานต่างๆ ที่อยู่กระจัดกระจายอยู่หลายช่องทาง ลดความยุ่งยาก ซับซ้อนในการจำรหัสผ่าน และการดำเนินการ เช่น หากคุณแม่อยากรู้สิทธิ์ในการรับเงินเลี้ยงดูเด็กแรกเกิด ก็สามารถเข้าไปใช้บริการได้ ลูกชายต้องการทราบผล โอเน็ต เอเน็ต คุณน้าติดต่อเรื่องเงินสมทบผู้ประกันตน คุณตาคุณยายอยากรู้เรื่องเบี้ยคนชรา ข้าราชการเกษียณ อยากรู้ข้อมูลบำเหน็จบำนาญ และยังมีฟังก์ชันการชำระค่าบริการต่างๆ เช่น ค่าน้ำ ค่าไฟ ก็สามารถทำได้แล้วนะครับ โดยทันทีที่เข้าสู่บริการระบบ Citizen Portal ซึ่งเป็นศูนย์รวมข้อมูลส่วนตัวของทุกท่าน เกี่ยวกับงานบริการภาครัฐที่ท่านพึงรู้ พึงได้ ท่านก็สามารถตรวจเช็คงานบริการที่ต้องการได้อย่างง่ายดาย ครบจบในที่เดียว เพราะการดำเนินงานในมิติ รู้ ยื่น จ่ายรับของระบบ Citizen Portal เป็นการพัฒนาคุณภาพงานบริการภาครัฐให้ตรงกับไลฟ์สไตล์ของคนยุคใหม่ เพียงแค่เข้าระบบผ่านแอปพลิเคชันทางรัฐ ก็สามารถเข้ารับบริการที่หลากหลายได้ทันที ขอย้ำนะครับ เพียงแอปพลิเคชันเดียวเท่านั้น หมดเวลาแล้วนะครับ กับการขอรับบริการราชการรูปแบบเดิมๆที่เสียเวลา เสียค่าใช้จ่าย สร้างความยุ่งยากในการเดินทาง ต้องขนก๊อปปี้เอกสารมากมายไปแสดงโดยไม่จำเป็น ทางรัฐจะเป็นเสมือนทางลัดในการเข้าถึงบริการภาครัฐที่สะดวกรวดเร็ว เพียงปลายนิ้วสัมผัส รู้อย่างนี้แล้วก็ดาวน์โหลดแอปพลิเคชันทางรัฐติดตัวกันเอาไว้ เพียงเท่านี้ก็เป็นทางลัดถึงรัฐได้ทุกที่ทุกเวลากันแล้วนะครับ Citizen Portal ง่าย ครบ จบในที่เดียว